วันนี้จะได้กล่าว ในหัวข้อ วัตถูปมสูตร วัตถูปมสูตรแปลว่าพระสูตรว่าด้วยข้ออุปมาด้วยผ้า ชื่อนี้ตั้งตามเนื้อหา สาระของพระสูตร ซึ่งมีใจความสำคัญของพระสูตรว่า พระผู้มีพระภาคตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่าถ้าจิตเศร้าหมองก็หวังได้ว่าจะต้องไปสู่ทุคติ เหมือนผ้าสกปรก ช่างย้อมนำไปใส่ลงในน้ำย้อมสีต่างๆก็หวังได้ว่าผ้านั้นย้อมได้ไม่ดีสีไม่สดใส ส่วนจิตที่ไม่เศร้าหมองก็หวังได้ว่า จะต้องไปสู่สุคติเหมือนผ้าสะอาด ที่ช่างย้อมนำไปใส่ลงในน้ำ แล้วก็ย้อมสีต่างๆก็หวังได้ว่าผ้านั้นย้อมได้ดีมีสีสดใส ได้ทรงอธิบายว่าจิตเศร้าหมองเพราะอุปกิเลส คือกิเลส เครื่องเศร้าหมองมี16ประการ ก็คือมีความเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่นเป็นต้น และมีความประมาทเป็นที่สุด แล้วก็ทรงตรัสสอนว่าเมื่อภิกษุรู้ชัดว่าอุปกิเลสแต่ละประการ เป็นเครื่องเศร้าหมองของจิตก็จะเกิดผลต่อไปนี้ 1. จะละอุปกิเลสประการนั้นๆได้เมื่อละได้ จะเกิดความเลื่อมใสอย่างแน่วแน่ในพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ 2. จะได้ความรู้แจ้งอรรถความรู้แจ้งธรรมและความปราโมทย์ที่ได้เลื่อมใสในพระรัตนตรัย 3. เมื่อมีความปราโมทย์ก็จะมีปีติ 4. เมื่อมีปีติจิตก็สงบ 5. เมื่อจิตสงบกายก็สงบ 6. เมื่อกายสงบความสุขก็เกิดขึ้น และ 7. เมื่อมีความสุขจิตก็ตั้งมั่นเป็นสมาธิ ภิกษุผู้มีศีลอย่างนี้มีธรรมอย่างนี้มีปัญญาอย่างนี้ แม้จะฉันอาหารที่สกปรก ก็ไม่เป็นอันตรายแก่มรรคและผลเลย เหมือนผ้าที่สกปรกเปรอะเปื้อน ถ้าซักด้วยน้ำที่สะอาดก็ทำให้สะอาดหมดจดได้หรือ ทองคำที่อยู่ตามธรรมชาติซึ่งมีหินสกปรกที่ห่อหุ้มไว้ ก็สามารถทำให้เป็นทองคำที่บริสุทธิ์ได้ด้วยเบ้าหลอมที่ดี ภิกษุผู้มีสมาธิเช่นนั้นจะมีจิตเมตตากรุณามุทิตาและก็อุเบกขาอันไพบูลย์ เป็นมหคตจิตแผ่ไปสู่หมู่สัตว์ในทิศทั้งปวงไม่มีขอบเขตไม่มีเวรไม่มีความเบียดเบียน เธอรู้ชัดสภาวะธรรมที่เรียกว่านิพพานด้วยปัญญาอันยิ่งและรู้ว่าตนได้บรรลุถึงขั้นสุดท้ายแห่งพรหมจรรย์ที่เรียกว่า อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว ไม่มีกิจอื่นจะต้องทำอีกต่อไป ทรงย้ำว่าภิกษุผู้นั้นแลคือผู้อาบ สะอาดแล้วด้วยการอาบสะอาดภายใน ปริพราชกชื่อว่า สุนทริกภารทวาชะซึ่งนั่งอยู่ไม่ห่างจากพระผู้มีพระภาค เข้าใจว่าพระองค์ทรงสรรเสริญการอาบน้ำลอยบาปอย่างที่ตนเชื่อถือ ก็จึงทูลถามว่าพระผู้มีพระภาคเสด็จไปยังแม่น้ำพหุกาเพื่อสรงน้ำหรือ พระองค์ก็ทรงตรัสตอบปฏิเสธปริพาชกนั้นก็จึงกราบทูลว่าแม่น้ำพหุกาเป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ เป็นบุญสถานสำหรับทำพิธีลอยบาป ให้เกิดความบริสุทธิ์สะอาด พระผู้มีพระภาคตรัสว่าคนที่ทำกรรมชั่วไว้แล้วถึงจะไปอาบน้ำที่ไหนก็หาทำให้เกิดความสะอาดบริสุทธิ์ได้ไม่ แล้วทรงตรัสสอนให้อาบน้ำในศาสนาของพระองค์คือ 1. จงทำความปลอดภัยในสัตว์ทั้งปวง 2. ไม่พูดเท็จ 3. ไม่เบียดเบียนสัตว์ 4. ไม่ลักทรัพย์ 5. มีศรัทธา 6. ไม่ตระหนี่ ในที่สุด สุนทริกภารทวาชปริพาชกก็ได้ประกาศตนเป็นพุทธมามกะทูลขอบรรพชาอุปสมบทเป็นภิกษุ และได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ในกาลต่อมา ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านผู้ฟังทั้งหลายขอเจริญพร